ก็โอเคครับพวกเราผม68NAMOครับวันนี้เราก็จะมารีวิวการ์ดคุกกี้รัน กล่องสีเหลืองนะครับจะเป็นไงไปดูกันเลย ก็โอเคนะครับหน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่ง deck ที่ผมเล่นก็คือ deck สีเหลืองก็คือ Yellow strater deck มาก็ราคา 285 บาทนะครับชึบ ดูกันเลยอันนี้คือผมแกะพร้อมคนดูเลยนะนี่ ก็ด้านหลังก็จะมี อะไรกันเพาะแกะก่อน ฮึ ข้างหลังจะมีอะไรเอ่ยอันนี้เป็นคู่มือการเล่นนะครับผม ก็ ประมาณนี้ก็การ์ดเกมคุกกี้รันจะเป็นการ์ดเกมที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย ซึ่งการ์ดเกมภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ผมจะไปรอดหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่นให้คนดูแน่นอน มาต่อไปก็ หลังจากคู่ก็เป็น Battlefield หรือว่า สนามนั่นเอง ประมาณนี้ใหญ่มาก ต่อไปก็เป็นตัว Main Deck นี่ห่อฟอยล์อยู่เลย ยังไม่ได้แกะแบบของจริง เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บสักครู่นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมไป อ่านความสามารถของพวกการ์ดพวกนี้มาแล้ว ก็จะอธิบายฟังว่ามันเป็นยังไงเริ่มจากตัวหลักเลยก็คือ Lemon Set Cookie ความสามารถก็คือability ติดตัวก็เมื่อไหร่ที่คุกกี้ตัวนี้ตายและใน break area ของเรา level 5 นะครับก็ 5 หรือขึ้นไปมากกว่านั้น ก็ให้เลือก คุกกี้ level 1ของฝั่งข้าม ตายไปกับเรานะครับ ให้มา2ใบซึ่งตัวนี้ดีมากๆหลังจากผมอ่านแล้วระหว่างการเล่นนะครับใช้พลังงาน2ลูกเลือก คุกกี้เลเวล1ของคุณใน break area กลับไปลงถังขยะก็คือเพิ่มเลือด1นั่นเองมี2ใบ ต่อมาก็เป็น อะไรอะลีอะไรโลโก้ฟ็อกซ์คุกกี้
Rogue for cookie.
ผิดพลาดอย่างไรขอประทานโทษด้วยก็มีให้มา2ใบนะครับ ความสามารถครับใช้1พลังงาน ในระหว่างการเล่น ก็ฝั่งข้ามนะครับเลือกการ์ด1ใบบนมือทิ้งที่ถังขยะให้ฝั่งข้ามเลือกการ์ด1ใบทิ้งถังขยะตอนนี้ตัวธรรมดา Strawberry Cookie สองจี้อะไรก็ได้ ตี1 damage ให้มา4ใบ ต่อมา Wizard Cookie คุกกี้พ่อมด ความสามารถครับ3จี้ตี3 damage แล้วก็เลือก การ์ด เลือกการ์ดเลเวล1 1ใบของ Break Area แล้วก็ทิ้งในถังขยะก็คือตีแล้วเพิ่มเลือด1ซึ่งดีมากๆ มี2ใบ ต่อมาเป็น อะไรอะ มากะลองคุกกี้ความสามารถมี ability ใช้1พลังงานแล้วก็ สำหรับของตอนนึงนะ เขาบอกว่าเลือกคุกกี้ สูงสุด ในรายการของคุณ อ๋อ ก็คือเลือกคุกกี้ได้สูงสุด1ตัว ได้รับ HP เพิ่ม1ก็มีให้หมด2ใบอุ้ยดีดีมาก มัสตาร์ดคุกกี้มัสตาร์ด ก็1พลังงาน1แล้วเนี่ยแต่ว่ามี effect flick ตรงนี้เห็นหรือเปล่า โฟกัสดิพี่ พี่ชายเขาไม่โฟกัสไม่เป็นไร ซึ่ง effect คุกกี้ว่าทิ้งการ์ดไว้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ the cookie with card แล้วก็ คุกกี้ที่เป็นเลือดเนี่ย จะได้รับ HP เพิ่มหนึ่งประมาณนั้น ก็จะมีให้มาทั้งหมด4ใบจุกๆ ต่อมาก็เป็น ก็2จี้ตี1 damage ครับมีทั้งหมด4ใบ ต่อมาครับเป็นเชสตันคุกกี้ ตี1ใช้1 G ครับ ก็มี Effect Flip Effect Flip ก็คือ จั่วการ์ดหนึ่งใบของสำหรับการ์ดฝ่ายเรา ซึ่งมีทั้งหมด4ใบ สุดยอด ต่อมาเป็น Gingerbread จี้1ตี1มีทั้งหมด4ใบ แล้วก็นี่ Purple Yum Cookie นี่คืออะไร ไม่รู้ มี Effect Ability Effect Ability ก็คือ ใช้ 1G นะครับ If you break area ก็ break ถ้าใน break area เรา level 6 หรือมากกว่านั้น เลือกการ level 1 ใน break area ทิ้งที่ถังขยะคือเพิ่มเลือดนั่นเอง
That's pretty good.
ก็ 4G 4 damage ตีแรงมาก HP 4ถึกสุดๆ มีให้มาทั้งหมด 4 ใบ สุดยอด ต่อมาครับก็จะเป็นทางด้านของ Cherry Cookie มีความสามารถอีกแล้ว เมื่อที่คุกกี้ตัวนี้ตายครับเลือกการ์ด1ใบของฝั่งตรงข้ามคุกกี้นั้นก็จะได้รับ1 damage นั่นเอง 3 จี้ตี2 damage เลือด3ก็มี4ใบ ต่อมาเป็นทางด้านของตัวอะไรเนี่ย Is that เชียร์ลีดเดอร์คุกกี้2จี้ตี2แต่ว่ามีเอฟเฟกต์ flip นั่นก็คือนี่ ก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากบนมือแล้วก็ ฮิวหนึ่ง ประมาณนั้น มีทั้งหมดสี่ใบ ต่อมาก็เป็นชีสเค้กคุกกี้ ซึ่ง ตีหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง damage หนึ่งจี้ มีทั้งหมดสี่ใบ คัสตาร์ดคุกกี้สาม <laughs> ราชาเลยสามจี้ตีสาม damage แต่ว่าเรามี flip ซึ่ง flip บอกว่าทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วก็ heal หนึ่ง หนึ่งเลือดHP heal หนึ่งทั้งหมดสี่ใบเลย ตัวนี้นี่ฮีโร่คุกกี้ ใช้สี่ พลังงาน ตีสามและมีเอฟเฟกต์ เลือกการ์ดหนึ่งใบของฝั่งตรงข้ามเลเวลหนึ่งคุกกี้นั้นไม่สามารถโจมตีได้ใน turn ถัดไป มีทั้งหมดสองใบ ต่อไปเป็นการ์ด item แล้ว มาการ์ด item ใช้หนึ่งจี้แล้วก็ เลือกการ์ดหนึ่งใบของฝั่งตรงข้ามคุกกี้ตัวนั้นใน turn ถัดไป HP flip อ๋อเมื่อ HP ลดจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ flip ได้ นี่เก่งสุดๆ มีสองใบ ต่อมา Time Travel Trigger ตั๋วเวลา หรอ ไม่รู้ ใช้หนึ่งจี้นะครับ ก็คือจั่วการ์ดหนึ่งใบของ deck แล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบ หรืออะไรวะ up of your cookie and will ดู HP การ์ดของตัวเอง แต่ต้องเรียงเหมือนเดิม เนี่ย ดู HP การ์ดของตัวเองจะได้คาดเดาอนาคตถูกมีสองใบนะครับ ต่อมาเป็นนี่ Multivitamin Honey Bomb ใช้สองจี้ ความสามารถก็คือ if you break area ถ้า area ของคุณนั้นเวล6หรือมากกว่านั้น คุกกี้ทุกใบ ใน Battle Area จะได้บวก1 Attack Damage ใน turn นี้ สุดยอดมี 2 ใบนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการ์ด item กับดักแล้ว ไอเทมกับดัก if you break area ถ้าใช้2 G area ถ้า area นั้นเวล5หรือมากกว่านั้น เลือกการ์ดหนึ่งใบของฝั่งตรงข้ามคุกกี้ตัวนั้น จะ damage ลดลง 3 สุดยอด มี 2 ใบ และ 2 ใบสุดท้ายก็คือ Prison Snare เป็นรูปกับดักเลย ก็เมื่อใช้สองจี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ เว้นเมื่อไหร่ที่หนึ่งอยู่ฝั่งข้ามคุกกี้เมื่อไหร่ที่ฝั่งข้าม ตีมา4 damage 1ตัวต้องตี4 damage นะ เลือกการ์ด1ใบของฝั่งตรงข้ามเป็นการ์ดคุกกี้ คุกกี้ตัวนั้น จะโดน1 damage ก็คือสะท้อน damage นั่นเองมีทั้งหมด2ใบ หมดแล้วก็ทุกคนน่าจะรู้แนวทางการเล่น deck นี้แหละ ไปดูกันเลย
ก็สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว deck สีเหลืองเนาะเดี๋ยวก็รอบหน้าก็จะมาเล่นให้ดูนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาเพื่อว่าพี่แบบนี้ครับผมก็สีเหลืองนี้เป็น deck สำหรับ สายอึดถึกทนแทงนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ